ราคาทองคำร่วงหลุดทุกแนวรับไหนกูรูต่างประเทศเขาบอกว่าราคาทองคำจะไป 5,000 เหรียญจะไป 10,000 เหรียญครับ สวัสดีครับ ผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เราไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ภาพปีที่ผ่านมาเนี่ยทองคำต้องบอกว่าสวยงามมากๆทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เลย พุ่งขึ้นไปครับเกือบ 2,100 เหรียญ หลังจากนั้นก็สารวันเตี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าจำกันได้นะ ช่วงนั้นทางด้านของกูรูต่างประเทศเขาฟันธงครับ มีโอกาสไป 5,000 เหรียญ มีโอกาสไป 10,000 เหรียญ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ปรากฏว่าในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำร่วงหนักมากเลยนะครับ หลุดทุกแนวรับ 1,800 เหรียญก็หลุด 1,760 เหรียญก็หลุดลงไปแล้ว ไม่ได้เห็นภาพนี้มานานมากๆแล้วนะครับคำถามคือเกิดอะไรขึ้นครับ
ที่ราคาทองขึ้นในปีที่แล้วเนี่ยคือความหวาดระแวงนะครับแล้วก็ความกลัวว่าเมื่อไหร่จะเป็นการสิ้นสุดของตัวไวรัสตัวนี้นะครับแต่ปีนี้เนี่ยปีมาว่า วัคซีนกำลังออกมาแล้วก็เมื่อไหร่ที่จะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทองคำก็ถูกกดดันจากตรงนี้
ตอนนี้แพะรับบาปก็เป็นปัจจัยนี่แหละครับบอนด์ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่พุ่งสูงขึ้นมามากที่สุดในรอบ 1 ปี ราคาทองคำก็ร่วงลงไปเลยนะครับ พอราคาทองคำร่วงปั๊บเราก็บอกทันทีว่า อ๋อ นี่มันเป็นเพราะบอนด์ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่พุ่งขึ้นมานั่นเองครับ เหตุผลที่ทำให้ตัวบอนด์ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้นพุ่งขึ้นมา นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนครับ พอฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บ เอ้า อัตราการติดเชื้อโควิด -19 ก็ลดน้อยถอยลงไปใช่ไหมครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็น่าจะกลับมานะ ถ้ากิจกรรมทางเศรษฐกิจคนกล้าจับจ่ายใช้สอย ทางด้านของตัวเลขอัตราเงินเฟ้อก็น่าจะสูงเพิ่มมากขึ้น มันก็เลยไปสะท้อนที่อัตราบอนด์ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขึ้นไปถึง 1.4% ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงแล้วก็สูงอยู่ในช่วงก่อนโควิดนะครับก็ ส่งผลให้เห็นถึงภาพที่เรียกว่าคนเองก็ให้นักลงทุนก็ให้ความมั่นใจว่าวัคซีนมาเนี่ยเขามีความมั่นใจว่าเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัวเหมือนช่วงก่อนโควิดนะครับหลายๆตัวเลขที่ออกมาให้เห็นสร้างความมั่นใจในเรื่องนี้เนี่ยก็คือ อย่างตัวเลขของผู้ติดเชื้อสหรัฐอเมริกาซึ่งเคยอยู่สูงสุดต่อวันประมาณ 500,000 กว่ารายนะครับปัจจุบันก็เหลืออยู่ประมาณแค่แสนกว่ารายนะครับก็ทำให้คนเองก็มีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจกำลังจะกลับมาดีขึ้นนะครับ
ตามที่เราเข้าใจหรือว่าตอนสมัยที่ผมเรียน Finance เรียนเรื่องการเงินนะครับ มันจะกลายเป็นสูตรเลยนะครับ ถ้าเศรษฐกิจดีนะอัตราเงินเฟ้อมา ทางด้านของทองคำก็ควรจะต้องมา นั่นคือสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มานะครับ แต่ว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่เราไม่คาดคิดว่าอะไรมันจะเกิด มันก็เกิด เราไม่เคยเห็น เราก็จะได้เห็นในยุคนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนในทองคำเองก็เช่นเดียวกัน เราคงต้องหาความสัมพันธ์กับสินทรัพย์อื่นๆด้วย มาดูกันครับ ผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คือ Dollar Index ก็สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนเนี่ยเขาขายสินทรัพย์อื่นๆออกไปนะครับ เช่นหุ้นทองคำคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลแล้วก็เอาเงินมาพักที่เงินดอลลาร์เนี่ยนะครับ มันก็เลยเด้งขึ้นมาแรงพอสมควรเลยทีเดียวครับ แล้วพอย้อนกลับไปดูตัวยิวอีกทีนึงเนี่ยก็จะเห็นว่าสูงขึ้นเยอะสูงกว่าตอนช่วงโควิดซะด้วยซ้ำนะครับ ผมก็ลองมานั่งคิดดูนะว่ามันน่าจะมีอะไรที่สามารถอธิบายได้บ้าง คือจะเห็นว่าทองคำเขาไม่จ่ายเงินปันผลใช่ไหมครับ นี้พอยิวพันธบัตรเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น ในเชิงเปรียบเทียบนะ ความน่าสนใจในการลงทุนในทองคำมันก็คงจะน้อยลง ก็พอที่จะอธิบายได้นะครับ ถ้าเป็นความเห็นของนักลงทุนต่างประเทศอย่างเช่น Commerce Bank นะฮะก็ได้มีการลดเป้าหมายของทองคำลงมาแล้วนะครับ จากเดิมที่เคยมองไว้ว่าจะอยู่ที่ 2,300 เหรียญในปีนี้ ตอนนี้ก็ปรับเป้าแล้วนะครับว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 เหรียญนะครับ โดยมองว่าราคาทองคำตอนนี้เหมือนอยู่ในสึนามิเลยนะครับ เพิ่งจะเจอคลื่นลูกแรกนะ แต่ถ้าว่าน้ำมันลดลงไปเมื่อไหร่คลื่นลูกใหญ่มันกำลังจะมา ความหมายเอาแบบง่ายๆเลย มันยังมีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกนะครับ แต่ถ้าถามว่าระยะกลางระยะยาวทองคำยังดีไหมคำตอบคือใช่ครับ เพราะตอนนี้รัฐบาลและก็เอกชนมีหนี้สูงมากๆ และคงต้องใช้เวลาอีกนานหลายปีเลยทีเดียวกว่าจะใช้หนี้ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นธนาคารกลางเองกว่าจะทำให้สถานการณ์นั้นกลับมาอยู่ในสภาวะปกติเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาอีกนานเลยทีเดียวครับ ก็จะเป็นบวกต่อราคาทองคำส่วนถ้าเป็นค่ายของ Morgan Stanley ก็มองนะครับว่าทองคำตอนนี้น่าจะแย่เลยนะฮะ โดยมองว่า underperform สินทรัพย์อื่นๆ แต่ก็ไม่ได้ให้เหตุผลที่ชัดเจนนะครับ บอกแค่ว่าพอไป run โมเดลแล้วเนี่ยมองว่าตอนนี้เศรษฐกิจน่าจะดีขึ้น ทองคำดูแล้วไม่ค่อยจะสวยงาม ไม่ค่อยจะมีupside นะครับ อันนี้เป็นโมเดลของ Morgan Stanley นะครับ ส่วนถ้าเป็นของ JP Morgan ล่ะ JP Morgan นั้นมองว่าทองคำอาจจะแย่ไปอีกหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเจ้า Bitcoin นี่แหละฮะ ตอนนี้คนลงทุน ETF คิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ประมาณสัก 3.3%แต่ Bitcoin เนี่ยสัดส่วนในการที่เข้าไปลงทุนยังน้อยมากครับ แค่ 0.1% เศษๆเท่านั้นเอง ก็เลยคิดว่าระยะกลางระยะยาวเนี่ยน่าจะมี flow เม็ดเงินนะครับไหลจากทองคำไปซื้อ bitcoin มากยิ่งขึ้นครับ
เราเห็นเรื่องของอัตรา ผลตอบแทนพันธบัตรที่สูงขึ้นเนี่ยถามว่าจะสูงขึ้นแล้วไปต่อโดยที่ไม่ให้โอกาสทองอีกเลยไหมก็คงไม่นะครับเพราะว่าการประชุมเฟดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเฟดเองก็พูดได้ชัดเจนครับว่า เรื่องของ มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจยังคงจำเป็นอยู่นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าการใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำก็ยังคงอยู่ทั้งปี 64 ทั้งปีนี้นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ ตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยจะต้องสอดคล้องไปกับตัวเลขของการจ้างงานที่ดีขึ้นด้วยครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยอาจจะประจวบเหมาะกับสิ่งที่พูดไปก่อนหน้าว่า เรื่องของการช่วยเหลือการจ้างงานจะจบลงในวันที่ 15 มีนานะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เองเนี่ยก็กำลังคุยกันถึงวันศุกร์ที่จะถึงนี้ว่าอาจจะมีการบวกในเรื่องของแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจละถ้าคิดว่า วัคซีนมากำลังจะกลับมาใช้ชีวิตปกติ ก็ต้องมาเริ่มฟื้นฟูเศรษฐกิจกันนะครับ ก็เตรียมแพ็กเกจ 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐที่กำลังจะออกมาเนี่ยซึ่ง มันก็เลยทำให้ผมมีมุมมองว่าราคาทองต่อให้ตอนนี้ย่อลงมาเนี่ยก็คงจะเตรียมรับข่าวที่จะมีการโหวตอันนี้แล้ว แล้วโอกาสที่จะผ่านการโหวตเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในระบบนะครับ ก็คิดว่า ก็เป็นจุดที่ทองคำก็รอมาทั้งปีที่เราให้ข่าวมาไว้สำหรับปีนี้ เพียงแต่ว่าก่อนหน้าถูกกดดันจากเรื่องของ ทีมที่ว่าวัคซีนกำลังจะเข้ามา ทำให้โรคของโควิดหมดไปนะครับ แล้วก็ทำสร้างความมั่นใจกลับมา ก็เลยทำให้ราคาทองถูกกดดันในช่วงต้นปีครับ
เสริมด้วยมุมมองในกราฟทางเทคนิค คือต้องบอกเลยนะครับว่าร่วงทุกแนวรับ แล้วก็พยายามที่จะขึ้นไปชนแนวต้าน แล้วพอชนเส้นกดเนี่ยแต่ไม่ผ่านนะครับพอไม่ผ่านก็ร่วงลงมาแล้วก็หลุด 1,767 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งก็เป็นเส้นที่ไม่ควรจะหลุดเลยนะครับแนวรับถัดไปแข็งมากๆนะ 1,671 เหรียญก็ตรงนี้ก็ยิ่งไม่ควรหลุดเลยนะครับและส่วนตัวผมก็คิดว่ายังไม่น่าจะหลุดนะสำหรับแนวรับตรงนี้ครับ แต่ก็อย่างว่านะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคแบบนี้คำถามก็คือว่าท่านวางแผนกันยังไงครับลองพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์หน่อยเนาะคิดว่าทองคำจะร่วงต่อไหมหรือทองคำมีโอกาสที่จะเด้งวางแผนจะซื้อหรือจะขายพิมพ์มาบอกกันได้ครับมาแชร์กันได้ครับนี่แหละครับคือทั้งหมดสำหรับคุยกับอิกในวันนี้กับผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขและทีมงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ